สวัสดี ผมคือ Michael และผมเป็นพนักงานของบริษัท Life Invader ส่วนหน้าที่ของผมนั้นก็คือ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัท ช่างน่าเบื่อซะจริง ขนาดมีโรคระบาดโควิด ที่นี่ก็ยังคงเปิดทำการไม่มีการหยุดพักอยู่ เฮ้ย แต่นั่นก็ยังไม่น่าเบื่อเท่ากับที่รัฐบาลประกาศว่าจะแจกเงินคนละ 5,000 โดยการลงทะเบียนที่ เป็นไง กูทำเสียงเอฟเฟกต์เองด้วย ซึ่งผมก็ได้ลงทะเบียนไว้แล้ว แต่แม่งก็ไม่สักที เว้ยเอ้ยสำหรับชีวิตครอบครัวของผมนั้น ผมได้แต่งงานแล้ว มีภรรยา1คนและลูกอีก2คน และนี่คือลูกคนแรกของผม เธอเป็นลูกสาวแสนสวย และนี่คือคนน้องเป็นลูกชายที่บ้าคลั่งการเล่นเกมเป็นอย่างมาก และแน่นอน
Can't wait, my angel.
คนสุดท้ายนั่นคือภรรยาผมนั่นเอง เธอเป็น sport girl โดยแท้จริง วันๆไม่ทำอะไรเอาแต่ชวนตีเทนนิส บางครั้ง เธอก็ชอบให้ผมมาเล่นโยคะ ซึ่งผมก็ต้องจำใจทำนั่นแหละครับ ชีวิตของผม ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น มีแต่เรื่องน่าเบื่อวนไปซ้ำๆ แต่วันนี้เราจะมาทำอะไรที่แตกต่าง นี่แหละครับ สิ่งที่ผมชอบ <laughs> ก็คือเวลาหลังจากเลิกงาน ผมมักจะมาที่คลับนี้บ่อยๆ เพื่อมาจรรโลงใจ เพื่อมาเติมพลังชีวิต และสิ่งที่สำคัญมากกว่าการดื่มวิสกี้นั่นก็คือ การที่เราได้มานั่งดูสาวๆ
Your attitude is crap anyway.
เพื่อจรรโลงใจ
Oh yeah, baby.
แต่ดูอย่างเดียวนั้น มันไม่ใช่ผม สายเปย์อย่างผม นี่เอาไปเลยอีหนู เอาไปเลย เอาไปอีก
You like this sugar?
โอ้ I like so much very good
If it's possible, I might becoming
ไม่ครับ มันยังไม่จบแค่นี้
immune to boobies.
ทำไมอะเหรอ มึงต้องมากดตังค์เพิ่มไง
How's that?
ทีนี้แล้วเอาไปเลยไอ้หนู เอาไปไม่อั้น เอาไปให้หมด
She's as dirty as your dreams.
ขณะที่ผมกำลังจะกลับนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ
Yeah, that one.
วันนี้ ครอบครัวเราไม่อยู่นี่หว่า ต่อสิครับ เราก็ต่อสิครับ จะรีบกลับไปทำไม กลับไปก็อยู่คนเดียวเหงาตาย
Same again.
Again please จัดมา ไม่เมาไม่เลิก เอ้ย ไม่เป็นไรหนู พี่ยังไหว พี่ยังไหว <laughs> พอตกก็ชิบหาย พอดีกว่า โอ้ย โอเค พอก่อน พอก่อน โอ้ย เดี๋ยวจะขับไม่ไหว กฎหมายเขาว่าเมาห้ามขับ เมาห้ามขับ หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านนะ สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือ ดื่มน้ำผลไม้ ดื่มน้ำผลไม้หน่อย ใช่ very good very good จะได้ส่างเมานิดนึง ไปครับ เข้านอนก่อน พรุ่งนี้เราจะได้ตื่นมาทำอะไรที่มันสนุกสนุกกว่านี้กัน โอเคครับ เช้าวันใหม่ ไปกระโดดร่มกันดีกว่า อยู่บ้านมันน่าเบื่อ ออกไปกระโดดร่มซะ ไม่ได้พับจีนะโว้ย <laughs> เอาละ ได้กระเป๋ากระโดดร่มมาแล้ว ทีนี้เราก็ขึ้นตึก โอเคครับ ตึกนี้
Sure. Drive a motorcycle up the tallest building in Los Santos.
จะเรียกได้ว่าเป็นตึกที่ สูงที่สุด ในเมืองก็ว่าได้
Real smart.
แหม มีมอไซค์ซะด้วย กูเอามอไซค์ขึ้นมาจากไหนวะ โอเค ไปครับ ทำเรื่องที่น่าตื่นเต้นกันบ้างดีกว่า ใช้ชีวิตเบื่อๆมามากพอแล้ว ไป ฟิว เป็นไง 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 กลาง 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 เออ เฮ้ย อะ <laughs> เออ กูรู้ว่าเฟล ไอ้ชิบหาย <laughs> ดีนะผมใส่หมวกกันน็อกไว้ ไม่งั้นจะตายแน่นอน <laughs> โอเคครับ หลังจากที่เราเฟลจากการกระโดดร่มมานั้น เราก็ไปขับรถเล่นกันดีกว่า ขับไปเรื่อยเปื่อย หนีจากความวุ่นวาย ในเมืองกรุง ออกมานอกชนบท พื้นที่ดินแดนแห่งธรรมชาติ ขับไปเรื่อยๆครับ จุดหมายของเรานั้นผมคิดเอาไว้แล้ว เราจะไปยังชายหาด ชายหาดที่นับว่าเป็นชายหาดที่มีปะการังสวย เฮ้ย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  เกือบตกข้างทางแล้วไง <laughs> โมเดโม โอเค ตอนนี้เราก็จอด แวะหาอะไรกินสักนิดหนึ่ง ที่ 24 เซเว่น ซุปเปอร์มาร์เก็ต ไปครับ
Come in and look around.
โอเค ซื้ออะไรกินหน่อย มีอะไรบ้างวะเนี่ย มีแค่3อย่าง มึงขายอยู่3อย่างแล้วของที่ตั้งโชว์อยู่ในร้านล่ะ ไอชิบหาย อ้าวอะไร กูทำอะไรผิดไปอุ้ยทำไมดาวขึ้น อย่างนี้ก็ต้องสั่งสอนหน่อยดิ
Clean out that register now.
ปล้นแม่งซะเลย
No, screw you.
โอ้ฟักด้วย นี่เนี่ยฟัก มึงฟักกูเหรอปล้นแม่งเลยไหนๆก็ติดดาวแล้ว <laughs> หาตังค์เติมน้ำมัน <laughs> เฮ้ย ตำรวจมา ถึงหน้าร้านอ๋อ ชิบหายชิบหายหนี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  หนี โอเคครับ หลังจากที่เราหนีตำรวจมาได้ เราก็ถึงที่ทะเลพอดีเลย แหม อะไรมันจังบังเอิญขนาดนี้นี่ก็เซ็ตไว้ <laughs> นี่ครับ เป็นชายหาดที่มีปะการังสวย ติดอันดับต้นๆของเมืองนี้เลย อ้าว จอดรถไป เที่ยว ทะเลกัน เป็นไงชายหาดน่าลงไปเล่นไหม โอ้ มีคนยืนถ่ายรูปตรงนี้ด้วย เฮ้ย
Hi.
<laughs> โอเค เราถ่ายรูปมั่งดีกว่า แอปถ่ายรูป โอเค แอปถ่ายรูป
All cool?
จะถ่ายให้มันเห็นวิว จะถ่ายให้มันเห็นวิวต้องทำยังไงวะ หันหลังสิ ไม่ใช่ ไม่ใช่วิวนี้ หันหลัง หันหลัง จะได้ถ่ายวิวทะเลได้ โทรศัพท์ที่มันเล่นยากจังเว้ย บรรยากาศ สวยงาม แต่ไอ้สองคนข้างหลังนี่มันเกะกะว่ะ สองคนมันเกะกะว่ะ
Hey, bro.
เฮ้ย พี่ชาย
Hi. I don't want
ขยับออกไปหน่อยสิ มันเกะกะการ ถ่ายรูปของกู
And now you're history. So sorry.
<laughs> So sorry โอเค ถ่ายได้ อ้าว เวนต้องหันมาอีก โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ติดหัวมาหน่อย <laughs> ติดหัวมาหน่อย ไม่เป็นไร หนึ่ง สอง สาม เซลฟี่ โอเคครับ แหม นั่นไม่ใช่เลย ต้องส่งรูป ให้ครอบครัวดูสักหน่อยละมั้ง พอมึงจะติดเซลฟี่เยอะไปแล้ว
Yeah, you.
หมาน้องหมา
Fuck off.
ฟักออก
Now.
<laughs> ด่าหมา ด่าหมา <laughs> ไอ้สัตว์ เป็นไง ล่ะ
Why don't you fuck off?
Michael คนจริง ฟักออกทีบใครไปดิ รู้จักไหม Michael คนจริง นี่ฮุกขวา ฮุกขวา หลับไป หลับไป <laughs> เกรงจริงต้องใส่เครียด เครียดแต่ขี้ทำงานมาเยอะ ไป ลงน้ำทะเลกันดีกว่า โอเค ดำพอแล้ว ขึ้นมาพักผ่อนข้างบนกันดีกว่า เฮ้ยคนพวกนี้มีเบียร์ให้กินด้วย ขอเบียร์กินหน่อยสักขวดจะได้ไหม
Hello.
เฮลโล
Hola.
Idiot.
Whatever.
มีเบียร์กินไหมเพื่อน
Holy shit!
You are so dead.
อ่ะ ไม่ให้ก็บอกดีๆดิ อะไร มา ทำท่าทำทางก็ต้องโดนสิวะ ถีบไปดิ มาเข้าไม้หัวทอง ศอกไป โอ้ยโดนโดน โอ้ยโดนโดนหมัดตรง แต่ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก หลบครับ ต่อยตุยท้องไป หลับไป หลบครับ นี่ไม่รู้ไม่รู้ซ้ำต้องซ้ำเป็นไงเป็นไง <laughs> โอเคครับ หลังจากที่เรา ไปเที่ยวทะเลมาแล้ว ก็คงได้เวลากลับสู่ บ้านของเราได้แล้ว วันนี้มันก็เริ่มจะเย็นแล้ว เมื่อไหร่โรคโควิดที่จะหมดไปสักทีว่า ไปไหนไปไหน จะไปไหนมาไหนก็ต้องใส่หน้ากาก โอ้ยกวางกวางกวางเกือบแล้ว ดีนะขับเลนนี้ รถมันแรง รถที่มันแรงไอ้น้อง โอเค แล้วเอาไอ้เหี้ยไปขับชนเขาทำไมล่ะกูเนี่ย เออใจเย็นใจเย็น <laughs> โอเคครับ หลังจากที่เรากลับถึงบ้านเราก็เปลี่ยนชุด เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวไปตีกอล์ฟกัน แต่ก่อนไปนั้นขอแวะกินน้ำผลไม้สักหน่อย มันจะคำรามทำไม มึงผสมเหล้าขาวเหรอ 40 ดีกรีเหรอ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามกอล์ฟแล้วนะครับ อ่าฮะ Michael เดินมาแล้ว จุดสีน้ำเงินนี่ไง นั่นน่ะ รถ พร้อม
Let's do this.
ไปครับ เราไปเริ่มหลุมแรกเลยดีกว่า เป็นรถ รถกอล์ฟนี่ เราต้องขับตามทางตามถนนที่เขามีไว้ให้นะ ไม่งั้น เดี๋ยวจะไปทำลายหญ้าที่เขาอุตส่าห์ปลูกไว้ <laughs> แต่เราไม่ฟัง นี่ดิฟรถกอล์ฟด้วยเป็นไง สุดยอด <laughs> โอเค หลุมแรกครับ มา ดู skill ของ Michael กัน เป็นไง นี่ อ๋อ ที่ชอบเล่นตีกอล์ฟนี่ไม่ใช่อะไรนะ ติดมาจากเกมปังย่า <laughs> โอเค ไป ต่อ ขับตามทางสิลูก กฎก็มีไว้แหก <laughs> เป็นไง โอ้โห ยียียี ยีสนาม บททั่วเลยมึง นี่ดิฟดิฟเป็นไง <laughs> ไม่มีใครห้ามมาห้ามไหมนะ <laughs> โอเค ตีต่ออย่างน้อยต้อง เอาให้ได้ สักหลุมหนึ่ง เล็งก่อน เล็งก่อน โอเค เล็งตำแหน่งที่จะตี ดูทิศทางลม จากนั้นก็หวดไปเลย ยังอยู่บนแฟร์เวย์อยู่ โอเค ระยะนี้ ต้องลงแล้วระยะนี้ Michael ครับ เล็งครับ จะชิปลงหรือเปล่า ดูแรงลมให้ดี แล้วตีไป โธ่เฮ้ย ขับขึ้นกิน <laughs> เสาทุ่ง <laughs> ขอโทษทีมันเบรกไม่อยู่ <laughs> เสาธงเหลือแต่ตอ เหลือแต่ตอ <laughs> โอเค มาพัดกันให้ลงหลุม พัดนี่เรื่องกล้วยๆครับพอบอก <laughs> แม่งเอ้ย พามึงยังอุตส่าห์ดีใจอีก พอ Michael บอกกูเอาทางนี้ไม่ลุงออกดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ
Yeah, it was a tough day at the office. Thanks for asking.
โอเค ใครไอ
If I don't live to 200, I'm gonna sue these juicer fucks.
อ้าว ภรรยา เรากลับมาแล้ว อะไร ผมได้แอบเอาเหล้าขาวใส่ไว้นะ
Here the disgusting weed.
<laughs> อยู่ๆมากินแล้วก็สำลัก
Round.
นี่ของผมมันต้องอันนี้ นี่ ของชอบของครอบครัว เหล้าขวดนี้มันดีอยู่อย่างนะ เทเท่าไหร่ก็ไม่เคยหมด <laughs> แก้วที่สองจัดไป เอาอีกแก้วหนึ่ง กินเสร็จแล้วก็ไปเข้านอนเลยดีกว่ามั้งกูเนี่ย สามแก้วเสร็จสำเร็จสูตร เหี้ยตาลาย ตาลาย ตาลาย <laughs> สักหน่อยแล้วกัน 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 ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กินที่บ้านไม่ได้กินข้างนอก กินได้เต็มที่ เป็นไง เหล้าเฮียนี่กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยหมด ไป พอ ไม่พอเดี๋ยวจะอ้วกเละเทะ พอดีกว่าสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปทำงาน ราตรีสวัสดิ์ fuck you.